นี่เดี๋ยวได้ครับผม อร่อยครับอร่อย อร่อย สวัสดีครับวันนี้ เป็นวันที่สวยงาม วันนี้ผมจะพาไปจับปลานะครับ ช่วงนี้ฝนมันตกแรงมากนะครับผมนึกว่าปลาจากบ่อน่าจะไหลมานะครับ วันนี้ผมจะไปหาในปลานะครับ ไปกัน ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาที่ ไร่แล้วนะแต่เราต้องเดินไปอีกนะครับ
Okay.
ไปกันเลยครับ ครับเรานี่เราไปก็ไกลครับเรามาซื้อของกินนะครับ มีเจ้าของร้านครับ ไปกันครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงที่ น้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจับปลาเพื่อมาทำเมนูนะครับไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ
Okay.
ไปดูกันครับ สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาหาปลาครับเพราะว่าน้ำ ดูแล้วปลาน่าจะเยอะนะครับ อุ้ยน้ำ ทุกคนครับปลาเมื่อกี้นี่ ได้แล้ว ได้แล้วทุกคน นี่ครับ ได้ปลาละ นี่เกือบหลุดนะครับทุกคน เดี๋ยว โอเคทุกคน เราก็ได้ปลามาแล้วนะครับ ไป ไหนวะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ไฟก่อนนะครับใส่ไฟเสร็จแล้วก็เราไปแล่ปลากันนะครับ พอ ตอนนี้นะครับเราก็ใส่ไฟติดแล้วตอนนี้เราต้องมาแล่ปลากันนะครับ
Okay.
ที่มันเต็มเลยทุกคน ตอนนี้เราก็จะเอาปลามาคีบไม้นะครับ ลืมเอาพริกเกลือมารสดีมาครับก็เลยเอาพริกมาม่าแทน รสชาติใหม่ครับ ได้ไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว เห็นไหม เราก็จะมาย่างกันนะครับใส่ไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็ย่างไว้นะครับรอให้มันสุกเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันครับ ว้าวสุดยอด แป๊บเดียวก็เป็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราตีลังกาดูผมตีลังกาได้ก่อนนะ ใครอยากมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับ บ้านผมนี่ห้วยนี่เขาเล่นได้ตลอดเลยนะครับ ไม่มีใครว่านะครับ แต่ไม่ค่อยมีคนเที่ยวเท่าไหร่ครับ น้ำเข้าจมูก ผมพอแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมเล่นน้ำไปเนาะ ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ ปลาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ นี่นะครับทุกคน เห็นไหม อุ้ย เนื้อ มาดูเนื้อครับ มาดูเนื้อ มาถ่ายใกล้ๆ เห็นไหม นี่ ลองชิมดูนะครับ เดี๋ยว นี่ครับ ชมวิว อร่อยครับ อร่อย เดี๋ยวชิมอีกนิดนึง เดี๋ยวให้ตากล้องกิน อร่อยครับ อร่อย ตากล้อง อร่อยครับ อร่อยนะครับ โห ก้างเหมือนก้างมันจะเยอะนะครับ ตากล้องอีกคนหนึ่ง ชิม ชิม ชิม
อร่อยครับ
โอเคครับ อร่อยนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ นี่คือ เพื่อนร่วมทางครับ เพื่อนร่วมทาง เนี่ยตอนนี้ครับปลาก็หมดลงแล้ว ทิ้งไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็แห้งก็ใส่ไป ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้ว ก็ฝากกดแชร์นะถ้าสมมติใครอยากแชร์ที่สำคัญคือฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Okay.
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมละครับผมก็จะตั้งใจทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับถึงแม้จะไม่ค่อยมีคนดูก็ ผมจะพยายามต่อไปนะครับเดี๋ยววันสักวันหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีคนมาดูแหละนะครับ รักทุกคนนะครับ
In the dark, we stand apart, we never see that the things we need are staring right at us. You just wanna hide, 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 never show your smile, smile. Stand alone when you need someone, it's the hardest thing of all that you see.